เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับญาณหยั่งรู้ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท สมัยที่หลวงปู่ศิลายังออกธุดงค์อยู่แถวจังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นที่โจษจันกันอย่างมากในชุมชนบ้านพรานเหมือนจังหวัดอุดรธานี โดยยายหมุน ชาวบ้านพรานเหมือน ผู้เป็นโยมอุปถากของหลวงปู่ศิลาได้เล่าให้ฟังว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง พ่อกับลูกชายได้ออกไปหาปลาที่ลำน้ำโพน พ่อได้ให้ลูกชายเฝ้ารถเอาไว้ และทิ้งกุญแจรถไว้กับลูกชาย ส่วนตัวพ่อนั้นได้ออกไปหาปลาที่ลำน้ำโพน ในระหว่างนั้นมีกลุ่มหัวขโมยจำนวนหนึ่ง ได้เข้ามาหาลูกชาย พร้อมกับข่มขู่เด็กตัวน้อย จึงทำให้เด็กตัวน้อยเกิดความกลัว และยอมมอบกุญแจรถให้กับกลุ่มหัวขโมยเหล่านั้น จากนั้นกลุ่มหัวขโมยได้รื้อลิ้นชักของรถ และนำของมีค่า